สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champ เจาะสนามนะครับ วันนี้ขอจัดเต็มให้แบบ สี่ คู่รวดนะครับ วิเคราะห์เน้นๆ แต่แน่นอนว่าเข้มทุกเนื้อนะครับ ใครจะชนะแมตช์ไหน ใครควรตามไปฟังกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เชลซีปะทะเปแอสเชนะครับ นัดชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ เริ่มที่ฝั่งเชลซีกันก่อนนะครับผมภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเลสกานะครับ ตอนนี้ทีมกำลังพัฒนาเกมรุกแบบครองบอลเนียนๆนะครับ เน้นการต่อบอลจากกลางสู่ริมเส้นนะครับ ไฮไลท์คือโคพาเมอร์ที่จัดจ้านเหลือเกินนะครับ ส่วนแดนกลางมีไคเซโดที่ตอนนี้ฟอร์มถึงขั้นสุดเลย จัดระเบียบจังหวะเกมได้ดี เกมรุกเร็ว เกมรับก็ยังพอวางใจได้นะครับ ทางฝั่งของ เปแอสเช นั้นนะครับ บอกได้เลยว่านี่มันมินิทีมชาติรวมดาราชัดๆ ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เอลิเก้ ตอนนี้แผนคือโหดมาก เกมรุกแบบจัดเต็มเดมเบเล่และตัวใหม่อย่างคารัสเคเลีย สปีดเร็วทะลุทะลวง ยิงเป็นกอบเป็นกำที่โหดคือแข่ง หก นัดทัวร์นาเมนต์นี้ ชนะรวดยังไม่เสียเลยสักประตู แต่อย่าเพิ่งมองข้ามเชลซีไปนะครับ เพราะว่าพวกเขานะครับเล่นมีระบบมากขึ้นครองบอลแม่นยำวิงแบ็กเติมดีนะครับ และโอกาสยิงต่อเกมก็เยอะ ถ้าเกมนี้ไคเซโดคุมเกมแดนกลางได้อยู่นะครับ และวิงแบ็กอย่างเจมหรือชิเวลเติมไหวนะครับ ก็มีสิทธิ์แซงได้เหมือนกันนะครับ สรุปเลยนะครับ ถ้าเชลซีเสียประตูไวนะครับ แล้วเล่นเกมสวนกลับได้ดี โอกาสยันเสมอหรือพลิกชนะก็มี แต่ถ้าเปแอสเชนำเร็วเมื่อไหร่ เกมจะเปิดกว้างและเปแอสเชพร้อมที่จะปิดบัญชีแน่นอน คาดเดาสกอร์นะครับ เปแอสเชเฉือนชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ถ้าเกมอึดอัดเชลซีมีสิทธิ์ลากถึงจุดโทษแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลคู่แรกนะครับ มาต่อกันคู่ที่สองกันเลยนะครับ คู่นี้นะครับเป็นการพบกันของ แอล เอ เอฟ ซี นะครับหรือ Los Angeles เอฟ ซี นะครับพบกับ เอฟ ซี Dallas นะครับคู่นี้จะพบกันในโปรแกรม Major League สหรัฐนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์จากเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ แอล เอ เอฟ ซี นะครับหรือ Los Angeles เอฟ ซี นะครับมาด้วยเกมรุกจัดจ้านชนะมา สามต่อศูนย์ นะครับล่าสุดบูอังกายิงเข้าเป้านะครับแถมเล่นในบ้านเหนียวแน่นอยู่ในอันดับ หก ฝั่งตะวันตกมี ยี่สิบเก้า แต้มจาก สิบแปด นัดนะครับยิงประตูเยอะนะครับเฉลี่ย สามสิบ ประตูนะครับเสีย ยี่สิบสี่ และชนะในบ้าน เจ็ด จาก สิบ นัดนะครับถึงเกมรุกจะจัดจ้านแต่ก็มีอาการล้าเล็กน้อยจากทัวร์นาเมนต์คัพเวิลด์เช่นกันนะครับมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี ดัลลัสกันบ้างนะครับปีนี้พวกเขาเตะไป ยี่สิบ นัดนะครับมีแค่ ยี่สิบเอ็ด แต้มและอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของสายตะวันตกนะครับฟอร์มไม่ถึงกับร่วงแต่ก็ไม่ดีพอจะลุ้นเพย์ออฟแบบมั่นใจปัญหาหลักคือเกมในบ้านนะครับเล่นในบ้าน สิบ นัดชนะแค่นัดเดียวแพ้ถึง เจ็ด นัดเสียประตูเพียบบอกได้เลยว่าแฟนบอลเซ็งไปตามๆกันแต่พอเป็นเกมเยือนนะครับดันโชว์ฟอร์มเฉยนะครับชนะถึง สี่ นัดเสมอ สี่ นัดแพ้แค่ สอง นัดนะครับถือว่าเป็นทีมเยือนที่แต้มสูงสุดในอันดับต้นๆของลีกเลยแฟนๆถึงกับเรียกดัลลัสว่าทีมทหารรับจ้างเล่นนอกบ้านดีกว่าในบ้านนะครับตัวเด่นในทีมตอนนี้นะครับก็มีเปตามูซ่านะครับศูนย์หน้าคนสำคัญนะครับยิงไปแล้ว เจ็ด ลูกเป็นดาวซันโวประจำทีมเลยลูเซียโน อคอสตานะครับเพย์เมเกอร์ที่ย้ายมาปีนี้ยังปรับจังหวะได้ไม่เต็มร้อยนะครับแต่แววดีและแบ็คขวาอย่างชาร์กมัวนะครับก็ช่วยทั้งเกมรับและเกมลุกนะครับยิงไปสองแอสซิสต์อีกสองประตูนะครับผมจุดอ่อนชัดที่สุดตอนนี้ก็คือเกมรับนะครับโดยเฉพาะในบ้านดัลลัสนะครับเสียประตูเกือบทุกเกมไม่มีความแน่นอนเลยเกมพับแน่นไม่เป็นนะครับเคลียร์บอลพลาดยืนตำแหน่งหลุดบ่อยนะครับสรุปง่ายๆนะครับ เอฟ ซี ดัลลัสเป็นทีมที่เล่นดีนอกบ้านนะครับแต่ในบ้านพังยับนะครับถ้าโค้ชอย่างอีริคคิวนะครับยังแก้เรื่องนี้ไม่ได้บอกเลยว่าปีนี้ลุ้นเพย์ออฟเหนื่อยแน่นอนครับผมคาดการไว้นะครับ แอล เอ เอฟ ซี นะครับเป็นฝ่ายชนะสามประตูต่อหนึ่งนะครับหรือถ้าเกมยังอึดอยู่นะครับสองประตูต่อหนึ่งก็มีลุ้นนะครับสูง สองจุดห้า มีโอกาสอยู่นะครับเกมนี้เจ้าบ้านดูจะมีความมั่นใจสูงนะครับพร้อมกับทีมที่สมบูรณ์กว่านะครับทีเด็ดคืนนี้นะครับจัดไปแบบไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แอล เอ เอฟ ซี ต่อหนึ่งลูกวางได้เลยนะครับเกมลุกจัดจ้านในบ้านส่วนดัลลัสนะครับนอกบ้านแย่มากสกอร์ที่คาดนะครับสามประตูต่อหนึ่งหรือสองประตูต่อศูนย์ตามได้เลยนะครับมาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม แอล เอ Galaxy นะครับพบกับ ดี ซี United นะครับเริ่มที่ทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลยต้องบอกเลยว่า Galaxy ปีนี้นะครับเปิดฤดูกาลมาได้แบบฝืดสุดๆในรอบหลายปีนะครับสิบนัดแรกยังไม่ชนะใครเลยจากทีมแชมป์ เอ็ม แอล เอส ครับปีที่แล้วนะครับกลายเป็นทีมที่ลุ้นแค่ไม่ตกโซนล่างนะครับเกมเหย้าก็พังเกมลุกก็ขาดไอเดียเกมรับก็ยังดูรวนๆอยู่นะครับแต่นัดล่าสุดนะครับเพิ่งถล่มแวนคูเวอร์ไวท์แคปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับฟื้นตัวจากฟอร์มแย่ช่วงต้นฤดูกาลแนวลุกมีชื่ออย่างมาโก้ลอยนะครับและก็โจเซฟแพนซิลนะครับกาเบรียลเพสนะครับต่างยิงรวมกันหลายประตูในบ้านล่าสุดนะครับการจัดแท็กติกทีมเล่นในบ้านเน้นเกมลุกแต่ยังเปิดรับพื้นที่ได้ง่ายช่วงเจอบอลสวนเร็วนะครับฟอร์มช่วงหลังนะครับกาแล็กซี่เก็บแปดคะแนนจากห้าเกมหลังนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองมีคลีนชีทในบ้านสองนัดนะครับมาดูทางฝ่ายของ ดี ซี United กันบ้างนะครับเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับไล่ทอยเลอเส้นออกนะครับผมหลังผลงานย่ำแย่นะครับและตั้งเควินฟรานาแกนนะครับเป็นกุนซือขัดตาทัพนะครับปัญหาทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ ยังตุนแรงหกประตูจากคริสเตียนเบนเทเก้นะครับแต่เสียประตูเยอะทั้งในบ้านและนอกบ้านก่อนหน้านี้ก็แพ้รวดนะครับผมมาดูแนวโน้มกันบ้างนะครับผมทั้งสองทีมนะครับมีโอกาสยิงสกอร์กันบ่อยครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาสูง สองจุดห้า มาแน่นอนนะครับแต่ถ้าต้องเลือกนะครับระหว่าง แอล เอ Galaxy กับ ดี ซี United นะครับผมไปที่ Galaxy เลยนะครับสำหรับคู่นี้สูง สองจุดห้า ก็มีลุ้นนะครับผมก็ทีเด็ดวันนี้ก็ตามมาได้เลยนะครับมาถึงคู่สุดท้ายของทีเด็ดวันนี้แล้วนะครับผมคู่นี้นะครับจะเตะกันในรายการกระชับมิตรสโมสรนะครับผมเป็นการพบกันของ เพรสตัน นอร์ทเอนด์ นะครับพบกับลิเวอร์พูล นะครับซึ่งบอลคู่นี้นะครับจะเริ่มในเวลาสามทุ่มตรงของวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับจุดสำคัญคือเกมนี้คือแมตช์แห่งการเริ่มต้นก้าวใหม่ของหงแดงนะครับหลังจากการจากไปอันสุดโศกของโจต้านะครับวันนี้จะเห็นพิธีไว้อาลัยพร้อมปลอกแขนดำและเสียง You Never Walk Alone ก่อนนาทีของความเงียบจะเข้ามาเยือนนะครับมาเริ่มการวิเคราะห์กันบ้างนะครับผมเริ่มจากเจ้าบ้านอย่างเพรสตันนอร์ทเอนด์กันก่อนเลยนะครับฤดูกาลนี้พวกเขาจบกลางตารางนะครับอันดับที่ สิบสี่ เทียบกับช่วงต้นฤดูกาลที่มีลุ้นเพย์ออฟแต่จบแบบนิ่งๆด้วยผลงานแพ้รวดช่วงท้ายซีซั่นจนลอดตกชั้นหวุดหวิดนะครับความเหนียวแน่นอยู่ทางหลังนะครับตั้งแต่ระหว่างเกมเพรสตันมีเซนเตอร์อย่างลินเซ่นะครับและจอร์แดนสเตอร์เลย์นะครับคนที่เก็บคลีนชีทได้บ่อยและช่วยทีมเอาตัวรอดได้หลายครั้งนะครับยิงเฉลี่ยแค่ประตูเดียวต่อเกมนะครับสามสิบเก้าลูกจากสามสิบแปดนัดซึ่งน้อยมากแค่สามคนยิงตั้งแต่ห้าลูกขึ้นไปนะครับอีมิลลี่สิบลูกนะครับมิลูตินนะครับเจ็ดลูกกรีนวูดห้าลูกนะครับและผู้จัดการพอลเฮกกิ้งบัตทอมนะครับกล่าวว่าเราต้องการนักกองหน้าที่จบสกอร์เฉียบขึ้นทีมมีแนวรับที่แข็งแกร่งแต่เกมรุกยังต้องเสริมหนักบอร์ดต้องลงทุนหรือเจรจาให้ดึงกองหน้ามาจบสกอร์ให้เฉียบขึ้นนะครับเฮกกิ้งบัตทอมนะครับชี้ชัดว่าต้องมีนักเตะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับและการสร้างโอกาสที่เปลี่ยนสกอร์ได้แม้การเปลี่ยนขุมกำลังครั้งใหญ่แต่ถ้าปรับจังหวะเกมรุกได้ทันเปรสตันก็ยังมีลุ้นมิดเทเบิลไปจนถึงฤดูกาลหน้ามาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับหลังช่วงเศร้าสูงสุดที่เสียโจต้าไปนะครับเกมนี้อาจจะไม่เดือดเรื่องสกอร์นะครับแต่มันเต็มไปด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของหงแดงนะครับเพราะความตั้งใจแรกภายใต้อาร์เนอร์สล็อตนะครับพูยังไม่กลับคาดว่าจะเจอดาวรุ่งหลายรายนะครับบางทีเราอาจจะเห็นเจเรมี่หรือวิทนะครับประเดิมสนามในแง่แท็กติกลิเวอร์พูลยังขาดตัวจริงนะครับแต่มีโอกาสคว้าชัยสองประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่งได้ถ้าระบบเล่น work นะครับย้ำอีกครั้งนะครับวันที่สิบสามนี้นะครับไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะครับแต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของหงแดงนะครับผมสรุปที่เด็ดวันนี้นะครับฟันธงลิเวอร์พูลบุกชนะสองประตูต่อหนึ่งแน่นอนนะครับจะมีสูง สองจุดห้า นะครับโอกาสที่ทั้งสองทีมจะยิงได้นะครับเกมนี้น่าจะได้เห็นสองรายการพิเศษนะครับบทเพลงไว้อาลัยและแนวทางใหม่ของลิเวอร์พูลพร้อมกับขบวนแรกของอาร์เนอร์สล็อตไปสู่ฤดูกาลใหม่แน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการวิเคราะห์บอลของผมวันนี้บ้างนะครับและทีเด็ดวันนี้เป็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากจะรับทัศนะบอลนะครับอยากจะเข้ากลุ่มแจกทีเด็ดบอลนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอท ดี เค เค ศูนย์ เจ็ด วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Champ เจาะสนามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า